ดูดไขมัน เอวเอส ดูดไขมันพุง ดูดไขมันปีกหลังต้นขา กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติภายในเพียงแค่ 14 วันเท่านั้นมาดูกันค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยการดูดไขมันนั้นถือเป็นการทำศัลยกรรมใหญ่อีกหนึ่งศัลยกรรมหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าต้องถูกการกระทรงกระเทาะแบบบอกได้เลยว่าโหดมากๆนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าอุ๊ยมันก็แค่รอยช้ำหรือเปล่าแต่บอกเลยว่ารอยช้ำเหล่านี้นะคะถ้าปล่อยไว้ยาวนานเกินไปมันอาจจะทำให้เกิดผังผืดขึ้นได้นะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะในบางรายบางกรณีนะคะ อาจจะทำให้เกิดการยุบบุ๋มตัวของกล้ามเนื้อก็ได้ค่ะสำหรับลูกค้าเคสนี้บอกเลยค่ะ เขาประทับใจในผลลัพธ์มากๆ เพียงแค่ผ่านไปแค่ 3 วันนะคะ อาการม่วงช้ำต่างๆ ก็ลดลงอย่างเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ ผ่านไป 7 วันนะคะ ลูกค้ารีวิวผลลัพธ์เลยค่ะ บอกว่า โอ้ ฟื้นตัวไวมากคิดว่าทานครบเซตแล้วนั้น สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้อย่างแน่นอนค่ะ นี่คือเหตุผลหนึ่งเลยนะคะ ว่าทำไมหลังทำศัลยกรรมต้องทาน remake เพราะ remake คือตัวช่วยที่ดีที่สุดในการฟื้นตัวฟื้นฟูเนื้อเยื่อหลังทำศัลยกรรมและผ่าตัดค่ะ